สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะจะมาสอนการใช้งานแอปพลิเคชัน Binance แบบคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วนะฮะก็จะเป็นการโหลดแล้วก็สมัครนะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รหัส ลิงก์ดาวน์โหลดลิงก์สมัครผ่านผมไว้ใต้คลิปนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุน channel นะครับผม สำหรับ ความรู้ให้ไปเพื่อนๆโยนเสร็จเงินประมาณนั้นฮะ สำหรับแอปพลิเคชัน Binance นะ Binance ก็เป็นกระดานเทรด Exchange เบอร์1ระดับโลกนะฮะสากลเนาะ แล้วก็ ของเพื่อนๆบางคนอ่ะพอเปิดแอปมาหน้าตาไม่เป็นแบบนี้ หน้าตาฟังก์ชันอ่ะเมนูต่างๆเพจหลักเมนหลักต่างๆอ่ะมันไม่เป็นแบบนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะมองไปที่มุมบนซ้ายมือครับมันจะมีรูปคนอยู่ฮะมุมบนซ้ายมือเนี่ย มันจะมีคนอยู่ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปที่คนเนาะหลังจากนั้นครับผม มันจะมีเนี่ยฮะมันจะมี Binance Lite กับ Binance Pro เนาะถ้าจำไม่ผิดนะ Lite เนี่ยมันจะมีอยู่3โหมดใหญ่เนาะเนี่ยเพื่อนๆปรับเหมือนผมเนี่ยปิดซะใช้โหมดเนี้ย ก็คือตั้งให้เหมือนเนี่ยกดตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้ อะไรเนี้ยมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ซึ่งผมจะใช้แต่โหมดนี้เนาะเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะกว่า มันเยอะดีกว่า ก็อันดับแรกเลย Launchpad Launchpad คืออะไร Launchpad มันจะเป็นเหมือนกับ หนังสือพิมพ์แจ้งข่าวสาร ว่าจะมีอะไรมาเข้า Binance จะทำเหรียญอะไร เป็นเหมือนกับ เปิดว่าเอ้ยเหรียญ เนี้ย จะเปิดฟาร์มแล้วนะเหรียญเนี้ย จะเปิดขุดแล้วอะไรเงี้ยจะมี Launchpad มาให้ดูตลอด สามารถมาตามข่าวสารมาตามกิจกรรมมาตามแบบ เหรียญใหม่จะเข้าเหรียญไหนจะเข้าเปิดขายวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย เป็นแพลตฟอร์มอะไรเงี้ยประมาณนั้น เสร็จแล้วทีนี้ ในส่วนของการออมเนี่ยก็คือการ earn ครับการ earn เป็นการ earn นั่นแหละ การออมกดเข้าไป นี่ฮะ มันก็จะมีการปล่อยกู้หรือเรียกง่ายๆปล่อยเงินกู้ก็จะใช้ Bitcoin 1ตัวดอกเบี้ย 3% แล้วก็ เอ้ย APY 3% แล้วก็จะมีการตั้ง auto ว่าปล่อยแบบ auto ไหมคือเอาดอกเบี้ยที่อยู่ใน spot เนี่ยอัดเข้าไปใน earn อีกครั้งหนึ่ง ทบต้นทบดอกมีแล้วก็มีโหมด Rocket Rocket ก็จะเป็นโหมดนี้ฮะอย่างเช่นล็อกไว้15วันแล้วได้ของมาประมาณนั้นนะฮะ เนี่ยดอกเบี้ยรายปี ใช้เหรียญ Axie Infinity 15% Subscriber อะไรอย่างนี้ แล้วก็ในส่วนของคำว่า more เนี่ย เมื่อกดเข้าไปที่คำว่า more มันจะมีประวัติ นี่นะ ประวัติซื้อขาย ประวัติฝากเข้ามา deposit แล้วก็โอน อันนี้น่าจะเป็นโอนภายในครับ เหมือนกับโอนจาก spot ไปไอ้นั่นน่ะ ไปบัญชีซื้อขายงั้นน่ะ แล้วก็จะมี มีนี่ครับ การออมก็คือ earn อันนี้มันไม่บอกว่าเป็นการออม มันบอกเป็น earn earn แล้ว อ๋อไม่ใช่ มันคนละอันนี่หว่า อันนี้นี่ earn เนี่ยมันอันนี้ การออม ถ้ากดเข้าไปที่ตรงนี้ ก็จะมี earn พวกนี้ แล้วก็ในส่วนของ Liquid Swap อันนี้มันจะเป็นมีการแลกเปลี่ยน เดี๋ยวผมมาพูดในคลิปถัดๆไปแล้วกัน Swap นี่ครับ Swap ตรงเนี้ย มันสามารถเปลี่ยน Bitcoin เป็น Ethereum เปลี่ยน Ethereum เป็น Bitcoin โดยที่เราไม่ต้องเอา Bitcoin ไปขายเป็นดอลลาร์ Tether แล้วเอาดอลลาร์ Tether ไปซื้อ Ethereum อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันสามารถมา swap ได้เลย สมมุติเราต้องการเปลี่ยน Bitcoin เราก็เลือกไป Bitcoin เป็นเนียแล้วกันนะ เนี่ยครับ เรามาที่ swap ตรงเนี้ย เราสามารถเปลี่ยน Bitcoin เป็นเนียได้เลย อันนี้ผมก็พาทัวร์คร่าวๆเนาะ พาชมคร่าวๆ แล้วก็กระเป๋าเนี่ย ไอ้มุมซ้าย ไอ้มุมขวามือข้างล่างเนี่ย ไอ้ตรงกระเป๋าเนี่ย มันจะมีคำว่า แล้วไปที่ภาพรวมเนาะ ภาพรวมตรงนี้เนี่ย มันก็จะบอกว่าเงินเราอะอยู่ที่ไหนบ้าง อย่างเช่นอยู่ใน spot อะเป็นเท่าไหร่ อยู่ใน earn อะปล่อยกู้อะเท่าไหร่ อยู่ในเทรด future อะเท่าไหร่ ประมาณนั้น มันก็จะมีบอกเป็นภาพรวม spot เนี่ย spot ตรงเนี้ยคือ spot ตรงเนี้ยคือไอ้นี่ครับ คือเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราเนี่ย มันก็จะมีบอกเลยว่ามีเหรียญอะไรบ้าง แล้วเราต้องการเปลี่ยนเป็น BNB อ่ะ สามารถแปลงสินทรัพย์กดปุ่มนี้ได้ครับ แล้วก็ต้องการหาเหรียญไหนในกระเป๋าเราอ่ะ กดรูปแว่นขยายตรงเนี้ย แล้ว search หาได้ แว่นขยายตรงเนี้ยมีไว้ search หา แล้วหลังจากนั้น funding funding ในส่วนของ funding ตรงเนี้ย P2P เนี่ย มันจะเป็นการเติมเงินบาทเข้ามา เติมเงินบาทเข้ามา แล้วก็ถอนเงินบาทออกไปในส่วนของ P2P แล้วก็ earn นะครับ ในส่วนของการ earn นะฮะ ในส่วนของการ earn นะฮะ ตรงนี้ ในส่วนของการ earn ตรงนี้ก็จะเป็นการปล่อยเงินกู้ว่าง่ายๆเรียกง่ายๆภาษาไทยบ้านเรานะปล่อยเงินกู้ ปล่อยเงินกู้เนี่ย ก็จะมีให้ซื้อผลิตภัณฑ์มากมายครับซื้อแล้วก็เงินต้นอยู่ตรงนี้ดอกเบี้ยอันนี้ดอกเบี้ยที่ได้ดอกเบี้ยสะสม ก็ปล่อยหลายตัวได้ ตั้งออโต้ได้ มันจะมีแบบยืดหยุ่นมันจะมี30วัน90วัน เดี๋ยวผมจะมาลงรายละเอียดในคลิปถัดไปแล้วกัน กดซื้อผลิตภัณฑ์ผลตอบแทนสูง ดอลลาร์กับชิบะ CHZ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็พาทัวร์ Binance คร่าวๆคลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดในคลิปถัดไปครับว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง ลงแบบเป็นฟังก์ชันต่อคลิปคลิปหนึ่งก็แบบฟังก์ชันหนึ่งเลยอะ ประมาณนั้น